31 มีนาคมก็คือของเฉพาะ 3 เดือนแรกของปีนะครับ นี่คือข้อแตกต่างที่สำคัญของงบดุลกับงบกำไรขาดทุน ที่องค์ประกอบของงบกำไรขาดทุนมีอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกเลย รายได้อยู่ข้างบนสุดเราจะเป็นรายได้เสมอ นะครับ จาก ว่ารายได้จากการขายอันนี้ก็คือเป็นบริษัททั่วไป รายได้จากการขายกับเท่าไหร่นะครับ แล้วก็จะมีรายได้อื่นเข้ามาประกอบ ส่วนใหญ่ตัวที่สำคัญคือตัวรายได้จากการขาย ตัวนี้จะเป็นตัวที่เป็น เยอะสุด รายได้อื่นอาจเป็นรายได้จาก ดอกเบี้ยจากการฝากธนาคาร มันจะเป็นองค์ประกอบที่ค่อนข้างเล็กน้อย ไม่ได้เป็นสาระสำคัญเท่าไหร่นักนะครับ เมื่อสองอย่างรวมกันก็จะเป็นรายได้รวมทั้งหมดนะครับ ก็คือเอาสองรายการมาบวกกัน งบของบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ส่วนใหญ่จะมีสองรายการนี้ ส่วนใหญ่จะมี2รายการนี้นะครับ เพราะว่ารายได้อื่นส่วนใหญ่ก็คือรายได้จากการที่มีเงินฝาก ธนาคาร เป็นดอกเบี้ยสำหรับพวก สินทรัพย์หมุนเวียนที่เขามีอยู่นะครับ พอได้รายได้ปุ๊บก็คือจะต้องหักด้วยต้นทุนและค่าใช้จ่ายต่างๆ ตัวแรกเลยก็คือเขาจะเป็นตัวแรกของต้นทุนขายก่อน เช่นในบริษัทนี้มีรายได้อยู่ 12,000 ล้านบาท ต้นทุนขาย 7,300 นะครับ แล้วก็มีค่าใช้จ่ายในการขายและบริหาร อันนี้คือ ส่วนใหญ่เป็น อันนี้คือต้นทุนวัด สมมติว่าเป็น บริษัทชาเขียวของเรานี่คือเราขายชาเขียวไปในต้นทุนนี่เป็นพวกของน้ำชาเขียวที่เรานำมาใช้ในการผลิต นั้นต้นทุนเครื่องจักรอะไรต่างๆ ส่วนค่าใช้จ่ายในการขายก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับคน ผู้บริหารพนักงานต่างๆนะครับ เงินเดือนนะครับ แล้วก็ทางด้านของ Marketing โฆษณาต่างๆนะครับ ก็จะมีอยู่ในส่วนนี้นะครับ แล้วก็ ต่อไปก็หักด้วยดอกเบี้ยจ่าย ถ้าเกิดบริษัทที่ไปกู้เงินจากแบงก์มา ก็ต้องหักค่าใช้จ่ายส่วนนี้ ถ้าบริษัทที่ไม่มีกู้ยืมเงินจากแบงก์เลย ก็จะไม่มี ค่าใช้จ่ายดอกเบี้ยจ่ายนะครับ เสร็จแล้วก็หักด้วยภาษีเงินได้ ถ้าบริษัทนั้นต้องเสียภาษีนะครับ ส่วนใหญ่ถ้าเกิดบริษัทที่ไม่มีภาษีเงินได้คือบริษัทที่ 1 ขาดทุนนะครับ 2 ก็คือได้รับ การส่งเสริม BOI ให้ไม่ต้องเสียภาษีนะครับ ก็ถึงแม้ว่าจะกำไรก็ไม่ต้องเสียภาษี ตรงนี้ก็จะอยู่ตรงส่วนนี้ อันนี้เขาก็คือทำตัวเลข รายการหลักๆของงบกำไรขาดทุนที่ควรจะมองไว้ก็จะมีหลักๆเท่านี้ เขาก็จะรวมมาว่าเป็นค่าใช้จ่ายเท่ากับทั้งหมดเท่าไหร่ เอารายได้รวม 12,100 ลบด้วย รายจ่ายทั้งหมด 10630 ก็จะได้เป็นกำไร หรือขาดทุนสุทธิ 1470 นะครับ นี่คือสุทธิหมายถึงสุทธิจากทั้งหมดละ จากค่าใช้จ่ายทุกอย่างทั้งหมดละ เท่ากับ 1470 แล้วก็หารด้วยจำนวนหุ้น ก็จะออกมาเป็นกำไรสุทธิต่อหุ้น ก็คือบาทต่อหุ้นก็คือตัวนี้ นะครับ ก็คือเอาตัวนี้ที่เราเอาไปใช้ในการหาค่าอะไรครับ ตามปัจจัยพื้นฐาน หาค่า PE ค่า PE ก็คือ
อันนี้จะเรียกว่า EPS ไหมคะ
ถูกต้องภาษาอังกฤษคือ EPS EPS คือ earnings per share earning ก็คือกำไร per ก็คือต่อแล้วก็ share ก็คือหุ้น EPS คือกำไรต่อหุ้น ภาษาไทยไม่มีตัวย่อ ส่วนใหญ่ก็จะเห็นถ้าเกิดดูในบทวิเคราะห์วิจัยเขาจะเขียนกำไรต่อหุ้น แต่ถ้าเกิดเป็นเขียนเป็นภาษาอังกฤษเขาจะเขียนย่อเป็น EPS นะครับ อันนี้ค่อนข้างดีเป็นตัวอย่าง standard ที่รวมค่อนข้างที่จะรวมไอ้ตัวหลัก item หลักๆของงบกำไรขาดทุนไว้ ทีนี้มันจะมีตัวหนึ่งที่มันคราวที่แล้วเราพูดถึง คุณภาพของ EPS ที่เรานำไปใช้ในการหาค่า PE พอจะจำได้ไหมว่าบางตัวเนี่ยมันมีค่า PE กำไรสุทธิต่อหุ้นสูงมาก แต่บางครั้งเนี่ยหุ้นไม่ได้สะท้อน ของตัวของกำไรสุทธิที่เติบโต เพราะว่ามันมี รายได้จากที่เขาเรียกภาษาอังกฤษเรียกว่า non recurring คือไม่ได้มาจากการดำเนินงานหลักของบริษัทนะครับเข้ามา เช่นยกตัวอย่างเช่นมันจะมีก็จะมีกำไรจากการขายสินทรัพย์หรือเงินลงทุนนั่นคือมันก็จะโผล่เข้ามาบางอัน ซึ่งตัวนั้นเองเนี่ยเราจะต้องเอาไปหักออก เอาไปออกไปจากการคิดกำไรสุทธิต่อหุ้น เพื่อที่เพราะว่าอันนั้นคือหนึ่งมันไม่ได้เกิดขึ้นทุกๆปีนะครับ แล้วสองสมมติว่าเขามี report เรื่องของกำไรสุทธิกำไรจากการขายเงินลงทุนหรือกำไรจากการขายสินทรัพย์ นั่นหมายความว่า ในอนาคตถ้าเกิดสินทรัพย์นั้นเป็นสินทรัพย์ที่ทำกำไรให้กับบริษัทณปัจจุบัน เมื่อเขาขายไปแล้วเนี่ยในอนาคตเนี่ยกำไรเขาควรจะลดลง เช่นสมมติเขามีโรงงานอยู่2โรงงาน เขาขายไป1โรงงาน ปีนั้นเขาจะ book กำไรเข้ามาค่อนข้างเยอะ แต่ปีต่อไปเนี่ยรายได้จากการขายเขาจะต้องน้อยลงเพราะโรงงานมันเหลือแค่1โรงงานนั่นนี่คือหลักในการมองนะครับ อีกตัวหนึ่งที่จะได้พบบ่อยในงบกำไรขาดทุนสุทธิที่จะต้องมองแล้วก็ระมัดระวังไว้คือเขาเรียกว่า กำไรหรือขาดทุนจาก อัตราแลกเปลี่ยน ตัวนี้ค่อนข้างที่จะสวิงค่อนข้างเยอะนะครับในงบการเงิน เพราะว่าบริษัทที่ต้องทำเกี่ยวกับพวกของ import export ส่งออกทั้งหลายที่พึ่งพา รายได้จากต่างประเทศจะมีตัวของ item รายการนี้เสมอในงบกำไรขาดทุนนะครับกำไร ขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยน ถ้าเกิด ระหว่างช่วง timing หรือปีไหนที่มันมีอัตราแลกเปลี่ยนมันผันผวนค่อนข้างเยอะ ตัวนี้จะ impact ให้ตัวของกำไรสุทธิค่อนข้างเยอะให้ระมัดระวังไว้ ในนี้ไม่มีโชว์นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งที่เป็น ตัวที่จะกระทบต่องบกำไรขาดทุนสำหรับบางธุรกิจ เช่น ธุรกิจ ปิโตรเคมีหรือพลังงาน จะมีเขาเรียกว่า ขาดทุนจาก มูลค่าที่ลดลงของ inventory ครับของอะไร stock gain หรือ loss ตามภาษาอังกฤษครับตัวนั้นบางทีมันอาจจะแฝงอยู่ไว้ ในต้นทุนขาย บางบริษัทเขาจะเข้าไปรวมในต้นทุนขายแต่บางบริษัทเขาจะแยกออกมา ตัวนั้นค่อนข้างเยอะเพราะว่า ตามหลักบัญชีถ้าเกิดว่าสินทรัพย์ใดๆที่มันมีมูลค่าด้อยลงตามมูลค่าตลาดเขาจะต้อง มาบันทึกในงบการเงินด้วยให้ระมัดระวังไว้นิดนึงถ้าเกิดดูรายไตรมาสตัวนี้มันจะเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะเช่นบริษัทไทยออยล์ บริษัทบางจากบริษัท PTT Global Chemical พวกนี้จะเห็นประจำ งั้นอย่าตกใจมากเพราะว่าบางไตรมาสอย่างไตรมาสที่1ที่ผ่านมา ไตรมาสที่2ที่ผ่านมาแล้วน้ำมันปรับตัวลงจาก120เหรียญต่อบาร์เรลลงมาเหลือ80เหลือ90เหรียญต่อบาร์เรลเขา book loss ตรงนี้ค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นให้ดูเป็นรายปีเพราะว่า มันอาจจะแกว่งระหว่างไตรมาสแต่สุดท้ายนะสิ้นปีมันอาจจะไปปิดเท่าเดิมถ้าไตรมาสนี้มันขาดทุนพอไตรมาสต่อไปมันอาจจะกลับมาเป็นบวกนั้นตัวนั้นมันจะสวิงพวกงบกำไรสุทธิต่อหุ้นที่เรานำไปใช้หาค่า PE อาจจะใช้ไม่ได้นะครับกับบริษัทประเภทนั้นก็ให้ระมัดระวังไว้นิดนึง ส่วนอุตสาหกรรมที่เป็นเกี่ยวกับพวกแบงก์จะมีตัวที่ impact ค่อนข้างเยอะคือเรื่องของ write off จาก non performing loan ก็คือ อะไรครับ ที่เขาไปปล่อยกู้แล้วก็ไม่ได้คืนนะครับเขาก็ต้องมา book ไอ้ตัวของ write off ไอ้พวกนั้น NPL นะครับภาษาอังกฤษไม่แน่ใจภาษาไทยคืออะไรไอ้ตัวนั้นมันก็จะทำให้มันมี impact แล้วก็บางครั้งที่มันเกิดเหตุการณ์ สำคัญสำคัญเกิดขึ้นเช่นน้ำท่วมเมื่อปีที่แล้วเห็นบริษัทส่วนใหญ่ขาดทุนกันหมดเลย ค่อนข้างเยอะเพราะว่าไป book ไอ้ตัวที่เรียกว่า ขาดทุนจากไอ้ ความเสียหายจากน้ำท่วมที่ไปส่งผลกระทบกับพวกของ เครื่องจักรโรงงานต่างๆของเขานะครับตรงนั้นเขาก็จะ book ทีเดียวค่อนข้างเยอะแต่อย่างไรก็ตามอย่างเช่นปีที่แล้วเนี่ยงบไตรมาสที่4อย่างบริษัทเช่นบริษัท ทางด้านของอิเล็กทรอนิกส์ที่อยู่ในเขตน้ำท่วมทั้งหลายเนี่ยเขาจะ book เป็นพันๆล้านขาดทุนเพราะว่าเครื่องจักรเขาแช่น้ำเลยแต่ว่าปีต่อๆมาอย่างปีนี้ก็บางบริษัทที่เขาเคลมได้จากประกันที่เขามีประกันมันก็จะกลับเข้ามา งั้นกำไรขาดทุนปีแล้วเนี่ยมันจะใช้หาค่า PE ไม่ค่อยได้ นะครับเพราะว่ามันปีแล้วมันขาดทุนไปแล้วก็มาชดเชยปีนี้แทนปีนี้จะเห็นว่าบริษัทส่วนใหญ่จะมีกำไรที่ค่อนข้างดีส่วนหนึ่งมาจากการที่เขา book กลับมาของกำไรที่มาจากการที่เขาได้ประกัน ชดเชยของปีนี้นะครับ นั่นก็คือหัวข้อหลักๆที่เกี่ยวกับเรื่องของงบกำไรขาดทุนที่ควรจะมองไว้นะครับ
คุณถามเกี่ยวกับไอ้ กำไรขาดทุนจากอัตราดอกเบี้ย ส่วนใหญ่มันจะมีเกือบทุกบริษัทที่แบบ บริษัทค่อนข้างใหญ่อย่างเงี้ยแล้วเราจะคำนวณค่า EPS ยังไงอะเพราะว่าบางทีมัน ถ้าเราตัดออกไม่เอาไปคำนวณบางทีมันขาดทุน exchange rate เนี่ยมันก็ต้องเอาไปหาดู
ใช่ใช่ก็ คือ
เพราะถ้าเราตัดมันไม่มาพิจารณาตัวอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยมัน ต่อปีมันขาดทุนตั้งเยอะ
ถูกต้อง คืออย่างนี้ครับได้ใช่ก็เป็นคำถามที่ดีนะครับว่าตัวของ FX อัตราแลกเปลี่ยนนี่เป็นอะไรที่ค่อนข้างปวดหัวมากสำหรับนักวิเคราะห์ นะครับเพราะว่ามันทำให้ งบมันบิดเบือนไปค่อนข้างพอสมควรผมยกตัวอย่างให้ฟังเพราะว่า มันกระทบ